ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง สองแสน บาท ผ่อนแบบฟรีดาวน์เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกับเจ้าคันนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลบอลวันนี้พามาชมกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเจ้าคันนี้ครับ NAVARA PRO ทู เอ็กซ์ สี Stealth Grey นะครับ สีเทานมพิเศษจากนิสสันมอเตอร์ คันนี้มีอะไรโดดเด่นน่าสนใจบ้างมาชมมาเลยครับสำหรับตัวนี้มาพร้อมไฟหน้าแบบ Dual Cross แอล อี ดี สี่ ดวง และมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้และสำหรับรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ จะได้ในเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นสีดำด้านจากโรงงาน พร้อมสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นสีดำด้าน เพื่อให้รถดูมีมิติดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ และในส่วนของคิ้วซุ้มล้อทั้ง สี่ ฝั่งจะเป็นสีดำด้านจากโรงงานเหมือนกัน และมาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด สีดำเงาเช่นเดียวกันครับสำหรับตัวกระจกมองข้างเป็นแบบพับและปรับไฟฟ้า และเป็นสีดำเงาจากโรงงานเหมือนกันตัวไฟเลี้ยวย้ายมาที่กระจกมองข้างเป็นที่เรียบร้อย มีกล้องคาเมราแบบ สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยครับสำหรับการเปิดปิดประตู ตัวนี้เป็นระบบ Keyless Go พร้อมกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer ครับ ด้านบนนะครับ มีราวหลังคาสีดำเงามาให้ เอาไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆต่อเติมในเรื่องของ rack หลังคาตอบโจทย์แน่นอน และสำหรับตัวนี้อย่างที่แจ้งเป็นรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ มีสติกเกอร์บ่งบอกแบบชัดเจนครับด้านหลังตรงนี้มาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และยังมีเซ็นเซอร์ สี่ ตำแหน่งมาให้ด้วยนะครับ และสำหรับคันนี้สำหรับรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ จะมีตัวยึดของมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารด้านในเดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันเลยสำหรับตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอ่โถงกว้างขวางแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นรถ สี่ ประตู และในส่วนของเบาะภายในด้านหลังเป็นเบาะหนังสีดำครับ ตัวด้านหลังยังมีในส่วนของแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ และมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟมาให้ด้วย และสำหรับออปชันด้านหน้าของคันนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวมาไล่ดูกันเลยนะครับสำหรับกระจกไฟฟ้า สี่ บานมีมาให้ central lock ล็อกกระจก ปุ่มปรับเปลี่ยนกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะครับ และสำหรับระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับพวงมาลัยเป็นแบบใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็น D-shape แล้วก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction Cruise Control หน้าจอแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวปุ่ม Push Start Stop มีมาให้และสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ระบบ Entertainment หน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ รองรับในส่วนของระบบ Apple CarPlay ด้วยนะครับ กระจกตัดแสงมีมาให้ Air Auto Dual Zone นะครับ ระบบ Parking Sensor ที่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ เจ็ด สปีดนะครับ ตัวเครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็น สองจุดสาม twin turbo ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ แรงม้า และสำหรับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็นโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับสำหรับท่านใดที่ฟังมาจนจบคลิปรถคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทในกรณีฟรีดาวน์นะครับใครสนใจหาแบบนี้อยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก ยินดีดูแลและคำปรึกษาแล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้น้องบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ฝากไว้ในช่องฟรีดหวานเจี๊ยบ